I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget. So now you have a few debts. That shit, it needs to be paid with blood or some sort of pain. You caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับ วันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม คอน 44 ดาวแล้วครับไก่สู้ทีมเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ วีล่ายืนกลางนะครับ แต่อันเนี่ยว่างตำแหน่งไหนผมก็เล่นตำแหน่งนั้นนะครับ อาจจะบ่ค่อยช่ำนะครับผมโมแมนเมนเมดนะครับ ผมเห็นเปิดโล่มเป็นลิกเตอร์มาผมเลยหยิบเมดต้นเกมมาเลยครับผมเขาพยายามเล่นต้นเกมให้มันได้นะครับตัวเนี้ย ทีมไผ่โบเก่งนะครับ จะเก่งเป็น ดักขากับแบบเก่งกับแบบคนเยอะกว่าสมัครกว่าครับ อัพหนึ่งน้ำนะครับตัวเนี้ย ลิกเตอร์เขาเหมือนจะเอาสุดนะ งัดสวยจัดบ่โดนไปที่หนึ่ง บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเราเก็บให้เอง โอ้บ่ตายด้วยวะ พลิกมาพลิกกลับครับ เฮ้ยพลิกไปพลิกตามไหม <laughs> เคครับได้ first blood มานะครับ โอ้ตกใจเวิร์ดนึกว่าขางมันนะ โอ้เรียบร้อยที โดนไถเขาเงี้ยซอยยังบ่ได้ครับผม ใส่มังกรนะครับขางเอา พยายามเขาพุ่มก่อนนะครับผม ก็เอามาเล่นกับลิกเตอร์นี่แหละครับตัวเนี้ยแบบเล่นง่ายดีครับ คู่กลางแบบแข็งๆเลยครับ เปิดคล่องนะ ลิกเตอร์เปิดเราก็ต้องตามครับผมตามสเต็ปอยู่แล้วนะ โดนจุบนั่นน่ะ เขินเลยนะคอร์ดเรียบร้อยครับ นี่ครับต้นเกมเราเดินกับลิกเตอร์นะครับ มันพาไปไหนเราก็ต้องไปครับผม โดนไถอีกแล้ว ต่อไปก่อนครับผมมีอันติ ไปดูแครี่หน่อยแล้วกันลิกเตอร์ครับเนี่ย ถ้ามีบูเนี่ยคือตอดเลยนะครับผมใส่สกิลไปเลยนะบ่ต้องกักครับ เนี่ย ถ้ามันเจ็บมันก็โซนให้เพื่อนบ่ได้นะ บังคับให้มันกลับบ้านครับ ลิกเตอร์จะพาไปเล่นในเนี่ย อ๋อกลับเลย ไปเล่นบนนะครับเฮา เลือดโลซะด้วย ลิเลียน่าจะมาครับนั่นเด้มาแล้ว ชุดเดียวครับ ล่มเลย ยังไง เดินโซนให้มันซูมนะ <laughs> โอ้แม่นด้วย คนละโตไปครับว่าอยากเอาคิวมาหลายครับผมให้เคลลี่บ้าง ลองดาเมจดิ โอ้บ่ได้ตัวนี้เอาสุดบ่ได้เลย กระตุกหนวดเสือบ่ได้ครับตัวนี้ ผู้เล่นหนักนะ อ๋อก็จะไปปิดนะ อันตัวนี้แทนละกันครับผมของแถม ใส่สุดอยู่แล้วนะต้นเกมเฮาเลทเกมเห็นแนวนี้บ่ได้นะครับมันสวนเฮาแน่เลย เฮาก็ได้ต้นเกมนะครับตาเนี่ยได้เลนบนมาแล้ว เลนล่างกับชนะเลนด้วย น่าจะล่มมาแล้วโหจุดเดียวหาย รอลิเลียครับ บ่รู้จะมาวะ มันน่าจะกันกลางนะแบบเวฟชนอีกอะ ยังไง แครี่โดนจะขึ้นมาบ่ โอ้โหแบบ เวอร์มากครับช็อตเนี่ยแบบกลางกันยังเหลือนะมันยังบ่เดินเลย มันเห็นผมหายในแมปมาโคตรตึงเลย โอ้ตึงจริงครับเมจตัวเนี้ย เป็นการเดินแบบลายที่ดีจัดเลย ขนาดกลางยังบ่เสียนะครับมันเห็นผมหายไงแบบพอเคลียร์กลาง โอ้เล่นดีจริงครับ เริ่มเจอตึงๆนะครับจะสู้ทีมแล้วตึงจริงครับช็อตเมื่อกี้เนี่ยแบบเป็นเล็กๆน้อยๆแต่ก็น่าแบบเอาไปเล่นตามได้นะครับ ถ้าแบบเกมตามแล้วเมจหายครับอ้อมแบบหินใหญ่อยู่เลยนะหน้าบ้านเขาเลยอ้าวหัวเทนโดนแหละ มันน่าจะยังบ่ได้กันเวทแหละครับผมก็ใส่สกิลใส่มันไปเรื่อยๆนะ ให้ทีมมันเล่นยากครับผมฮัลโหลมันโซนบ่ได้นะ หาพอเล่นก่อนครับตอนเนี้ยอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้ว เลี้ยวมารับไปก่อนนะ เหมือนจะบ่ไหว <laughs> โอ้โหบ่ติดซีด้วยแล้วผมจะไหวไหมเอลสูครับพี่ โห กักพริกไว้แล้วกัน มันใส่สกิลไปเกือบเบิดเลยครับ มันเริ่มมีของแล้วไงต้นเกมเราเก่งแต่เหรียญเราบ่เก่งครับ หลุดมาก็ต้องเอาแหละเทนตาเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ น่าจะแลกกับลิกเตอร์โอ้โหบ่คุ้มเลยครับ ลิกเตอร์เรารวยกว่า <laughs> เล่นล่างนี่เพื่อน นี่ไปเหี้ยล่างเลยอะ เหมือนจะอยากเล่นไฟกันนะ โอ้บ่ติดซีซีเลย สกิลเพื่อไว้โดนมันยังบ่โดนนะลิเลีย หาทรงจุบก่อนครับ แต่ต้นเกมก็เล่นง่ายครับผมวีร่า แต่เกมอ่อนนี่เล่นยากเนี่ยครับ น่าจะเล่นยากแหละ อีกจักหน่อยเนี่ย ดูทรงแล้ว ทีมเขาก็ผิวเกิน เข้าคันเลดเกมนะครับ เรา เลี้ยงฮายา เฮ้ย เลี้ยงแครี่นะ เอลซูครับ ตอดไปครึ่งหลอดนะ อย่าเข้าสุดนะเพื่อน ว่าแล้วเพื่อนมันต้องสอนนะครับ ตามที่บอกต้นเกมนะครับ ถ้าเลดเกมมันยืนได้นะ เราแบบเล่นสุดน้ำมันบ่ได้ครับทีม ตอดแล้วก็ออกครับ ฮีโร่เลดเกมมันดีกว่าครับผม เป็นลิเลีย เป็นอีลินด้วย พอเล่นด้วยครับ นาคอร์ดอีก เล่นยากครับบอกเลย เลดมาแล้วเนี่ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นี่ไง ดูดิ มันรับได้เยอะไง โห ฟิกเกอร์อันตีเลยเหรอ ออกได้บ่เนี่ยผม นี่เรียกเก่า เรียบร้อยครับ ล่มไปเลยแครี่เฮา รอคนมาเคลียร์กลาง มันจะมาบ่ล่ะ ธนาคารมานี่ผมล่ม มันจะเคลียร์บ่ โอ้โห เรียบร้อยครับ เวอร์จัดอีกแล้ว แต่ก็บ่เวอร์ปานใดครับ ช็อตนี้ โอ้โห เกิน บ่เน้นคลิปนะ รู้ว่าคนอยู่นี่นะ โอ้โห เกินวะ ยอมเลยครับ เฮ้ย เอลซูเฮา เกิน 3-1 เฮ้ย ตึงจังวะ โอ้ ว่าสิบ่พลิกซอยแล้วก็สิรอเกินหั้นนะ บ่ได้ บ่ได้ แย่งซีนได้จักหน่อย เฮ้ย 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 อย่าว่านะมันเอาสุด เหมือนมันจะเอาสุด เฮ้ย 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 เรียบร้อย เอาสุดบอส่งไงครับตัวเนี้ย ประเด็นน่ะเหลือผมตัวเดียวเจ้าบ้านบ่ได้นะ ยังมีอ้อย แข็งไปแล้วนะ เรียบร้อย โอ้เขาแรงจัด ประมาณนี้นะครับ วีร่ายืนกลางนะ ต้นเกมก็ยิบแบบถ้าเพื่อนเปิดโล่มี damage มากอะเขาก็จัดเลยครับ เป็นนิกเตอร์ เป็นซานิดนะนี่ เป็นมาลอสก็ได้อยู่นะ ขอแค่มี damage ครับต้นเกมแบบเล่นน้ำโล่มครับได้นี่เดินเกม damage เท่าพึ่งผ้าได้ครับต้นเกม กลางเกมก็จะ drop ๆลงน้อยนึงแหละ late game ก็ drop เลยครับพันดักขามาได้ก็เงียบไปเลยนะ teamfight นี้บ่ต้องพูดถึงครับ บ่เก่งเลยครับตัวเนี้ย เก่งถ้าดักขาแล้วก็1-1กันครับ โอ้ฟอร์เรนเม็ดฝ่านะตึงนะตึงจัดตึงจัด อีเลียกับเม็ดเขียวครับ ตึงจริงนะ ถ้าคอร์ดก็เวอร์อยู่นะช็อตแบบผมรอมาเคลียร์ wave นะ แต่มันแบบพุ่งเข้าพุ่มเคลียร์คนเลย ผมไปลงแรงต่อนะครับผมเจอกันครับเจอกัน ไปแล้วไปแล้ว